สวัสดีครับมากับ Drag อะไรวะ ลืมชื่อเลย Drag Racing Streets มาต่อจาก part ที่แล้วเมื่อกี้นี้เลย ต้องตัด part แหละ โทรศัพท์มันบันทึกได้ไม่เกิน พื้นที่เหลือน้อยตอนเนี้ยก็เลยบันทึกได้ไม่เยอะ ดูดิชนะมารุ่นเดียวกันแท้ๆยังแพ้เลย เกือบแพ้ขนาดรุ่นเดียวกัน แม่งแรงปลายเกือบทุกคันเลย ดูดิ ดูดิ มาแซงมาแล้ว โอ้โห หนักกว่าเมื่อกี้นี้อีก เสียดายนั้นเราไฟใต้รถขาย ไม่รู้ขายได้หรือเปล่า ถอดขายได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปลองถอดดูอยู่ ของแต่งไง น่าจะขายได้มั้ง เราตาอีกตาหนึ่งก่อน ไปได้อีกสักชิ้นหนึ่ง ไม่ได้ โคตรเกลือเลย ตอนนี้ขาดเงินเขียว เงินส้มไม่มีปัญหาหรอก เงินส้มหาง่ายอยู่ ขาดเงินเขียวหนักๆเลย ตอนนี้อะไรจะได้อะไรสัก20 อันแหละ คงอัพตันคันนี้ 20-30 โอเค ขออะไรอีก อะไรอะไรอะไรอีก แล้วมีค่าขายของเนี่ยนะ ขายเอาเงินเขียวอ่ะ ค่าขายบวกเงินส้ม10,000มั้ง โคตรแพงเลย ไป city กัน market นี่ถ้าเราจะขาย เอ๊ะ อ๋อดิ 2 ชิ้น โอ้ โคตรแพงเลย 10,000 โอ้โห อย่างจุก แต่ต้องขายอ่ะ จะยอมขาย เอาเก็บบัตรไว้ลงแล้วกัน เสียดาย เราหาเงินก่อน เราจะไปไหนวะ ลืมเลย เคสนี่ก็น่าเปิดนะ จริงๆอ่ะ ดูไปก่อน โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ไซเรน โอ้อย่างดี โอ้โคตรแพงเลย10,000 กว่าเลยเหรอ เจ้าของอย่างดี ไปลองไปถอดดิ ถอดหน่อย ถอดได้ไหม ลองถอดขายดิ ซิตี้ ดูออไป ขายไม่ได้จริงด้วย ใช่ ของพวกนี้ขายไม่ได้ โห Engine โอ้โห มี engine ด้วย3 ล้านเลย1 ล้านก็มี7 ล้าน15 ล้าน โห 9,000 รอบเลยเหรอ350 แรงม้า อะไร NN NM คืออะไร เจอคิวเหรอหรืออะไร ไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออก เฟืองเหรอ รูปเฟืองวะน่ะ ใช่ คาร์ดอาร์คาร์ดแลเหรอ เนี่ย คาร์ดพีคืออะไรวะ ไปหาตังค์ขายของก่อน จนกว่าน้ำมันจะหมดเนี่ย รีไป อุ้ย ราคาแพงนั้นเลย อยากลองรุ่นนี้เหรอ รถแดงเหรอ รถเติมน่ะ รถเอกเงินเขียว น่าจะใช่มั้ง คล้ายๆกับ Dodge Challenger เลย ลักษณะนะ แต่มันเล็กกว่า Dodge อยู่ มา แต่ไม่รู้เรียกอะไรนะ ที่ โดมินิกโทเรโตมันขับอ่ะ โอเค ฟาร์มหาเงินเพื่อขายของ เพื่อเอาเงินเขียวชิ้นละหมื่นอ่ะ เนี่ยมันแรงต้นดูดิพุ่งอย่างดีเลย ของเราไม่แรงต้นไงมันแรงต้นแรงปลายอ่ะ มันแค่แรงม้าน้อยกว่าเราก็เฉย โอเค อยากได้บูปินอยู่ หรือว่าเก็บเงินซื้อเฟรมมาแต่งดี หรือได้วิงมาใส่ เอาวิงเอาข้างมาใส่ เออน่าซื้อว่ะเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันราคาเท่าไหร่ มีอยู่ของแต่ง แต่ต้องเลเวล 10ก่อน โอ้ยังไม่ได้เลย มาแข่งกันหน่อยรุ่นเดียวกัน น้ำมันหมดก็พอแล้ว ไม่หมดไม่เลิก อยากเปลี่ยนสีอยู่ ขอฟาร์มไอ้อัปเกรดรถยาวๆเลย หมวดอื่นก็มีแต่เราลงไม่ได้รอทัวร์นาเมนต์อย่างเดียวตอน 2 ทุ่มอยู่ ตอนนี้ 6 โมงเช้า โอเค ต้องหาเงินหมื่นอีก อยากได้เทอร์โบมาใส่แต่มันเลเวล 10ไง เพิ่งเลเวล 5เอง กว่าจะเลเวล 10อีกนานเลย ได้3 วัน 4 วันมั้ง กว่าจะชาร์จค่าน้ำมันเสร็จ เกมนี้มีเติมไหมมีนะเกมเนี้ย ยังไม่ drop เลยไอ้อะไรรถอะ 6.6 โอเค เออ234ไม่เอาอ่ะ โอเค น้ำมันน่าจะได้อีก2-3คันมั้ง2คัน โอ้โหโลโก้น็อตด้วย มีเทอร์โบไหมน่ะคันนั้นน่ะ มีก็แย่เลยนะ เราอาจจะแย่ สมมติแพ้ไงรถมีเทอร์โบอ่ะ ไอ้พวกไนตัสอ่ะ กับเทอร์โบว่าแหละเราแพ้แน่ๆเพราะมันแรงต้นแรงปลาย อัตราเร่งดีกว่ามีเทอร์โบอ่ะ ใส่กองดีๆโหท่อจำๆอัตราเร่งก็เหนือกว่าเราแล้ว ถึงว่าไอ้ แรงม้าน้อยกว่าเราก็ตามอ่ะ โอ้โหเกิน ก็ชนะอยู่แหละ ยังไม่ drop เลย drop เพิ่ง drop ชิ้นเดียวเองเล่นมาเนี่ย ต่อจากคลิปที่แล้วนะ drop ชิ้นเดียวอ่ะชิ้นนั้นแหละ ไม่ drop drop ไหมตานี้ สมมติ drop ตาที่3อ่ะ drop ดี เวลายังไม่ดีขึ้นเลย โอ้ drop ยาก โอเคได้คันนึง ดีเลย โอ้โห โอ้รถเขียวไม่เอารถยิงเขียวไม่สู้ อ่อนที่สุดนี่แหละ ไป อีก2รอบมั้ง2รอบก็หมดแล้ว จะไปแข่งทัวร์นาเมนต์อยู่ โอเคเวลา ไม่ดีขึ้นเลย เราคนละสนามกัน หาเงินขายของ อัพรถก่อน เดี๋ยวเขาว่ากัน ออกตัวช้าอยู่ เอ้ย โอ้โห คูปอง เงินส้มมั้ง ผมต้องไปดูก่อน เงินส้มเงินเขียววะจำไม่ได้ ขออีกชิ้นได้ไหม ขอเป็นอะไรรถอะ อะไรก็ได้ ตอนแรกว่าจะเอาเงินเขียวไปซื้อไอ้กล่องสุ่มเทอร์โบเผื่อมันฟุกได้ไงกล่องสุ่มรถอะ พอได้อะไรเทอร์โบเทอร์นั่นนี่มาก็ใส่ดีเหมือนกัน โอเค แข่งไม่ได้แล้วแต่ได้อีกตาหนึ่ง อ่ะรถคนละรุ่นนะเนี่ย แต่แรงม้าเราเยอะกว่าดูดิจะแพ้ไหม โอ้โห สู้ไม่ได้ ใช่เราสู้ไม่ได้ต่างกันไม่เยอะหรอกแต่เราสู้ไม่ได้ โอ้ quest ผ่านด้วยแพ้แล้ว quest ผ่าน ไปน้ำมันหมดแล้ว นี่ก็น่าเปลี่ยนนะ เปลี่ยนไป โอ้โห รถ อ๋อได้อะไรอ่ะ reward รายเดือน200 quest คืออะไรวะ โห ยากนะเนี่ย ไม่ง่ายเลย อ้าวอัปเกรดได้แล้ว เอาไปนี่แหละ โอเคน้ำหนักลดเรื่อยๆลดเยอะๆยิ่งดี โอ้ใช้40เลยเหรอ50ก็อัพแล้วอีกนิดนึงเอง ไปซิตี้ ขายของดีกว่า โอ้อยากได้ engine ดูซิไอ้ในตัสอ่ะ เงินเขียวแต่มันถูกไปหน่อย ไปอันนี้ไปก่อน นายตัดก็ขาย ไม่เอาอ่ะ เขาอยากได้ก็เอาไป เราไม่ใช้ โอ้10,000ขายนักหน่อยไหม โอ้หมื่น เสียเท่าไหร่วะเนี่ย เสีย10 บาทเลยเหรอ เรามี โอ้ก็เยอะอยู่นะ เพราะมึงหาง่ายไงไอเนี้ย โอ้เงินไม่พอ ขอสัก ไม่เกิน 4,000 อ่ะ 4,500 ขอหาตังค์หน่อย ตังค์ไม่มี ไอ้ร้านค้าหมดไง คนซื้อไปหมดอ่ะ ใช่ ไม่มีไอ้ นั่นไงขายออกแล้ว คนมาซื้อ เอ้ย อะไรมันหายไปไหนหมดอ่ะ นี่ไง คนเพิ่งเอามาลงขายเอง แต่ก่อนมันหมดอ่ะ ตอนเข้ามาล่าสุดอ่ะ ดูสิ ขายอะไรออกได้ โอ้ นี่ไง บูปินเนี่ย ออกแล้ว แล้วก็เอาตังค์ ไปต่อทุนต่อสิ ใช่ เราจะขาย อะไรรถ เสีย10,000ยอมแหละ นี่ก็ไปให้หมดเลย หาง่าย ไม่มีปัญหาหรอก สีเขียว อู้ไม่มีเงินเอาไว้ก่อน 60,000 การ์ดไอ้ส้มยังขายไม่ออกเลย อันนี้ขายออกง่ายอยู่อะไรรถ แต่ไม่รู้ในตัดง่ายเปล่า ไป เจอกัน part หน้าเลย part หน้าคงรถโหดกว่านี้แหละ ขายออกแล้ว ขายอะไรออก โอเค 300อัน โอเค เป็นไร ขายการ์ดเขียวสักครึ่งไหม เงินเข้ารัวๆเลย เอ๊ะ ขายดี ใช่ ขายดี มาขอดูอีกรอบแล้วกันก่อนปิดคลิป เหลือเท่าไหร่ เหลือ600 600กว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ขายหมดดีไหมวะ 10 พัน เอาขายไปเลย ไม่เอาไว้หรอก โอ้ขายรัวๆเลย คนเล่นเยอะเหรอเวลานี้ โอ้โห มีเป็นแสน โอ้เป็นสีเขียว โอ้โห ล่ำซ้ำว่ะ เงินชัก easy up ก่อน รออะไรขายก่อน ไป เจอกัน part หน้าเลย ตัดจริงๆแล้ว เงินหาง่าย ไม่มีปัญหาหรอก หาง่ายบูปิ้นเขียว bye